สวัสดีครับวันนี้ก้องจะพามาดูรถนะครับนี่รถหลายรุ่นหลายยี่ห้อที่ร้าน B.O.Y เหมือนเดิมออกรถฟรีดาวน์นะครับคันแรกก่อนเลย ZX6R รถในตำนานไม่ใช่ว่าตำนานอย่างเดียวโคตรไวแค่เสี้ยววิ200นะบิด คันนี้ต่อเลย CB 650R นะหลายๆคนไม่รู้ว่าตัวเนี้ยแรงโคตรแรงเลยราคาไม่ถึง 200,000 ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน 4,500 เองคันนี้2สูบอย่าดูถูกนะ2สูบไม่ธรรมดานะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
บอกเลยโคตรแรงเท่า ER เลยนะ ER สมัยก่อนรถกำลังฮิตอยู่ราคา 200,000 เดี๋ยวนี้แสนต้นๆนี่อันนี้ก็แสนต้นๆเหมือนกันโคตรแรงต่อมา CB 650R นี่รถนิยมสายวัยรุ่นชอบแว้นๆนะ CBR 650F ปีเก่าเดี๋ยวนี้ราคาไม่ถึง 150,000 เอง สบายออกรถผ่อนอยู่จะประมาณ 4,000 5 ปีนี่ ER 6N ที่เขาว่ากันราคา 200,000 ตอนนี้เหลือแค่หมื่นหลักหมื่นเองผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 5 ปีเนี่ยออกรถฟรีดาวน์เหมือนเดิม CB นะนี่อีกตัวหนึ่ง เขาจะเรียกว่าอะไรนะเอื้อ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  เอื้อเอื้ออะไรสักอย่างเนี่ยนะ CBR 650R รถโคตรดีบอกเลยตัวนี้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 ราคาไม่ถึง 250,000 อยู่ประมาณ 220,000 230,000 คันนี้CBR เหมือนเดิม 650F CBR 650F ปีเก่านะอันนี้ราคาแสนต้นๆนะครับอยู่ประมาณ129แค่นั้นเอง CBR 650R นะแล้วก็อันนี้ Z8 หลายๆคนขายหาอยู่นะครับผม ตอนนี้มีนะอยู่หน้าร้าน2 คันนะครับ Z800 ราคาแสนต้นๆผ่อนอยู่ประมาณ 3,500 ออกรถฟรีดาวน์มีที่ไหนแล้ว Z8 4สูบแต่อันตรายนิดนึงนะรถคันนี้ก็คือว่ามันไม่มี traction control หรือ ABS บอกเกียร์หรืออะไรเลย
พี่บอกตรงๆ
เอาง่ายๆว่าดิบๆเดือนๆถูกดุนะCBR
นี่มันทางของพี่
500R รถที่ว่าใช้งานง่ายจับต้องง่ายบิ๊กไบค์สายหัดเล่นนะครับก็ซื้อไปขับได้คันนี้ราคาแสนต้นๆเหมือนกัน CBR 500R CBR 650R สีดำเราก็มีอยากได้สีไหนบอกเดี๋ยวจัดให้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็เด่นเลยก็คือตัวนี้คล้ายๆ Z8 นะครับแต่ว่าเทคโนโลยีอะไรหลายอย่างมันมีมาให้นะไม่ได้กลัวแบบว่า ดิบๆเถื่อนๆและแต่ก็คล้ายๆกันคือคนบ้าขับโซคันนี้ไม่กักแรงม้าขับได้โหดๆเลยอันนี้ R3 เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นจะเล่นนะ ออกรถไม่ยากออกรถก็มีเอกสารบริษัททั่วไปก็สลิปเงินเดือน statement สำเนาทะเบียนบ้านสำหรับประชาชนนะครับอายุงาน4 เดือนอายุแค่21 ปีขึ้นไปนะครับผมไม่มีเครดิตก็ออกได้นะครับหรือมีติดแบ็คลิสต์ก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับออกรถไม่ได้ยากนะครับผมออกรถฟรีดาวน์ทุกคันที่ร้านที่เห็นเลยนะครับผม แล้วก็อยู่ที่เงินเดือนของลูกค้าอยากได้รุ่นไหนก็จะตามระยะงานของเงินเดือนนะครับผม ถ้าใครสนใจออกรถกับเซลล์กล้องนะมีบริการส่งรถฟรีพรบภาษีฟรีนะครับผมเริ่มต้นผ่อนที่ 3,500 บาทขึ้นไปนะครับ5 ปีแล้วก็ เรื่องของเอกสารที่ไฟแนนซ์จะไปเซ็นสัญญาถึงต่างจังหวัดนะครับลืมบอกไปต่างจังหวัดออกได้ไฟแนนซ์ไม่มีเก็บค่าเซ็นสัญญานะครับผมรถส่งให้ฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายนะครับผมออกรถฟรีดาวน์ก็คือฟรีดาวน์จริงๆจองมา 1,000 บาท เซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บเงิน 1,000 บาทเราโอนคืนนะครับผมจะต่างจังหวัดออกได้สบายเลยออนไลน์นะครับผมสนใจออกรถก็ ID ไลน์ผมเลยนะครับ 0615674880 หรือว่าบ้านเขียวนั่นเองนะครับผม
Jump in the trunk, red.
Do it heavy motherfuckers get the ass out the trunk. Do it heavy motherfuckers get the ass out.